กรีดลูกค้ามาต่อผมค่ะ ผมสั้นมากนะคะ คนไหนที่ไปตัดผมมาแล้วเรารู้สึกว่า อุ้ยมันสั้นไปหรืออยากเปลี่ยนผมนะคะ ไม่ต้องกลัวพี่หนิงมีเคล็ดลับนะคะ มาต่อผมค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ต่อฟรีค่ะ คนนี้เป็นลูกค้าประจำนะ ต่อจากตัดผมมาสั้นมากๆนี่ยาวแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มาให้พี่หนิงเนรมิตค่ะ ลูกค้าบอกว่าพี่หนิงจัดเหมือนเดิมค่ะสองมัดนะคะ เราก็ค่อยๆต่อไปนะ พี่หนิงจะมีเทคนิคพิเศษของพี่หนิงเองนะคะ คือนะคะเราจะต่อหางโคนนะคะ เป็นตัว V นะคะ V shape นะคะเขาเรียกว่าต่อแบบสไลด์นะคะ เหมือนเราสไลด์ผมค่อยๆต่อไปนะคะนะใจเย็นๆนะคะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไล่ๆทรงไปนะคะ เราจะ V shape ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นไปนะคะสำหรับช่างที่มีประสบการณ์ในการต่อผมนะคะนะเลือกร้านที่ต่อผมสวย ดูรีวิวผมต่อสวยนะคะ ร้านพี่หนิงผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ในการต่อเห็นไหมคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะ พี่หนิงจะบอกเคล็ดลับเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยคนไหนที่แบบ โอ๊ย ฉันไปตัดผมมานะคะ แล้วมันสั้นไปนะคะ แล้วอยากต่อผม พี่หนิงมาบอกเลยว่าพี่หนิงเนรมิตให้ได้ค่ะนะคะ ต่อผมมีเงินทำอะไรก็ได้ค่ะ จะต่อกี่มัดยังไงก็สวยเห็นไหมคะ ต่อเรียงตัวเป็นโดวีเนี่ยฮะ เห็นไหมเริ่มเนียนแล้วนะคะ เราก็จะต่อไปเรื่อยๆนะคะ เห็นสีผมไหม เลิศมากแม่ มันไม่ไหว มันไม่ไม่ไหว เลิศมากแม่ มันไม่ไหว มันไม่ไหว เห็นไหมเริ่มต่อเนียนแล้วนะคะ เห็นไหมเนียนขึ้นแล้วนะ สีผมต่อนะคะ สวยมาก สีบอลสว่างขาวนะหม่นสวยมากนะ คนไหนที่อยากต่อเป็นสายฝอเห็นไหม ต่อเถอะค่ะนะ ต่อผมชาตินี้ สวยชาตินี้นะคะ เห็นไหม อุ๊ย ใช่คนเดิมไหมเนี่ย ทำไมสวยจังเลยนะ ดูต่อผมไปแล้วนะคะ หน้าเขาจะยาว รู้สึกเป็นสายฝอ รู้สึกเซ็กซี่มากนะคะ มาต่อผมกับพี่หนิงนะคะ น้องเขาทำสีด้วยนะคะ ต่อผมไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อบไอ้น้ำด้วยทรีทเมนต์อีมา ผมจะนุ่มๆเงาๆนะคะ ฟอกผมทำสีต่อผมด้วยก็อย่าลืมบำรุงเส้นผมนะคะ มาต่อผมกับพี่หนิงเลยค่ะ จองคิวเลยนะคะ นะ เดี๋ยวพี่หนิงต่อต่อให้นะคะ ว่าจะเอาสีอะไรไซส์อะไรมีหมดนะนะคะมาหาพี่หนิงเลย จองคิวค่ะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้นะคะ มาเล่นวิทย์ผมต่อกับพี่หนิงเลยค่ะ สุดปัง ใช่คนเดิมหรือเปล่า ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่ใส่ฟงใส่ฟอ สีผมก็มันเลิศมากค่ะ มาต่อผมกับพี่หนิงค่ะ จัดให้แน่นอนสวยแน่นอนค่ะ